บริษัทคุณอาจจ่ายภาษีมากเกินไปโดยไม่จำเป็น นี่คือเทคนิคลดหย่อนภาษีแบบถูกกฎหมาย ที่เจ้าของธุรกิจควรรู้ จากการให้คำปรึกษาธุรกิจ SME พบว่าเจ้าของกิจการส่วนใหญ่ มักพลาดโอกาสในการประหยัดภาษีด้วยวิธีง่ายๆ เหล่านี้ 1. ใช้ประโยชน์จากสิทธิพิเศษสำหรับ SME หากธุรกิจคุณมีทุนจดทะเบียนไม่เกิน 5 ล้านบาท และมีรายได้ไม่เกิน 30 ล้านบาทต่อปี คุณจะได้รับสิทธิอัตราภาษีพิเศษ นั่นคือยกเว้นภาษีสำหรับกำไรสุทธิ 300,000 บาทแรก และเสียเพียง 15% สำหรับกำไรระหว่าง 301,000 บาท ถึง 3 ล้านบาท 2. ขอคืนภาษีส่วนเกิน โดยเฉพาะธุรกิจส่งออกที่เสียภาษีขาย 0% แต่มีภาษีซื้อ 7% สามารถขอคืนภาษีซื้อที่จ่ายไปได้ทั้งหมด เช่น ธุรกิจที่มีต้นทุน 1 ล้านบาท จะได้คืนภาษี 70,000 บาท ซึ่งเป็นเงินสดที่ช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ธุรกิจได้ 3. จัดตั้งโครงสร้างบริษัทแบบ Holding Company ธุรกิจที่ถือหุ้นในบริษัทอื่นเกิน 25% จะได้รับสิทธิยกเว้นภาษีจากเงินปันผลทั้งจำนวน ทำให้ไม่ต้องเสียภาษีซ้ำซ้อน และประหยัดภาษีได้มากทีเดียว นอกจากนี้การบริหารจัดการภาษีอย่างถูกต้อง ยังช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกตรวจสอบจากสรรพากร และสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจในระยะยาว กดติดตามเพื่อรับเคล็ดลับการวางแผนภาษี และบัญชีที่เจ้าของธุรกิจต้องรู้ และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนผู้ประกอบการคนอื่นได้รับประโยชน์เช่นกัน แล้วพบกันใหม่นะคะ